เมนูนี้ครับพี่น้องครับ ผัดไก่ใส่คะน้า แต่ว่าไก่นี่บ่เป็นไก่เนื้ออันเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้ไก่โตสับ เพราะว่าผมมักกินไก่โตพี่น้องครับ เพราะว่า ไม่ได้ ยำนะพี่น้องครับ ยำถือกระดูกจักหน่อยนึง บางเที่ยก็ไปถือกระดูกไงก็คือกันเด้ <laughs> แห้ง อันแห้งแขวบ่ไฟมีเพิ่นว่า แต่ก่อนมันก็ครบนี่ละพี่น้อง ไปยำถือกรวด ใส่น้ำลงไปครับน้ำล้างครก นี่น้ำล้างครกลงไปนะฮะ เฮ็ดน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้องครับ ได้สด เล็กน้อยนึงหรือว่า ราดเข่าพี่น้องครับ สีสันพี่น้องครับเผ็ดครับ ผมเฮ็ดอาหารนี่มักกินอาหารรสจัดนะพี่น้องครับ ไฟกับบ่ปานใดพี่น้องครับ มันเปียก ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องครับ มันเฮา มันบ่มีหยังเกิดมา เต็ม100%สมบูรณ์แบบดอกเพิ่นว่า ขนาดบะหมี่ในซองก็ยังต้มน้ำกินแม่นบ่ล่ะ มันบ่มีหยังดอก สมบูรณ์แบบ ค่อยๆแต่งก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องคนเฮานะครับ ประหยัดไปยี่ได้ก็ประหยัดครับ สมัยนี้ เห็นป่ะครับ ค่อยผัดไก่ครับเริ่มจะสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวจะซิมน้ำจักหน่อยพี่น้องครับ อุ้ย นี่ละครัวบ้านนอกบ้านนาพี่น้องครับจะถือจะซ่ากันนะพี่น้องเด้อนะครับ บ่ได้คือครัวเมืองในเมืองพี่น้องครับเดี๋ยวซิมน้ำจักหน่อย นะ ค่อยกาถือก บ่ได้เป็นเชฟบ่ได้เป็นเชฟคือบ่ได้หรอกพี่น้องครับ เป็นคนที่กับเขากันละ อยู่ในบ้านนี่ละ อาศัยว่าพ่อแม่สอนพ่อแม่ พาจดพาจำ ใส่คะน้าลงไปพี่น้องครับ ใส่คะน้าลงไปก่อน คะน้าบ้านเฮาละ ใส่กะเพรานำพี่น้องครับเดี๋ยวใส่คะน้าลงไปก่อน บางคนผัด คะน้าผัดหยังก็บ่ใส่พริกก็มีเด้อครับใส่น้ำมันหอยก็มี แต่ก็มักกินเด้ คะน้าหมูกรอบนี่คะน้าปลาเค็มนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเสียได้กินดอกพี่น้องครับตัวนี้หมูมันขึ้นราคาอยู่ <laughs> เป็นไงครับพี่น้องครับ สีสัน นี่ครับ เราก็บ่ต้องผัดคะน้าให้มันสุกหลายดอกพี่น้องครับ จักหน่อยมันจะสุกเอง <laughs> มันฮ้อนเนาะ กระทะเนาะ เอาพอเป็นกรอบๆ ครับ สุกหลายมันเหนียว ใส่ใบกระเพราลงไปพี่น้องครับ นี่ เป็นไงครับ สีสัน เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้องครับ ผัดคะน้าบานๆ นี่แหละ สุกแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ย สุกแล้วนะฮะ ตักให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า เป็นจั่งใด สุกแล้วครับพี่น้องครับ เมนูนี้ครับ ไก่ผัดคะน้านะครับ รสจัดเผ็ดๆ ครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้กดติดตามให้ แล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้ให้อุปถัมภ์คลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับ จบส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอทุกท่านมีความสุขทุกท่าน คลิปนี้ไปก่อน ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ